เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนยิ่งทำงานหนัก เงินก็ยิ่งไม่พอใช้ ในขณะที่บางคนดูเหมือนจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นเรื่องของ mindset หรือกรอบความคิดเกี่ยวกับการเงินต่างหากล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 3 ความแตกต่างสำคัญในการมองเงิน ระหว่าง mindset ของคนรวยกับ mindset ของคนจน ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปเลย ข้อแรกคือเรื่องของการออม คนที่มี mindset แบบคนรวย จะมองว่าการออมเป็นเหมือนการลงทุนในอนาคต เก็บเล็กผสมน้อยเพื่อสร้างเงินต่อยอด แต่คนที่มี mindset แบบคนจน มักจะมองว่าการออมเป็นเรื่องยาก เพราะเงินเดือนน้อยนิดก็แทบจะไม่พอใช้จ่ายแล้วทำให้พลาดโอกาสในการสร้างความมั่นคงทางการเงินไป ข้อ 2 คือเรื่องของการลงทุน คนรวยจะมองว่าการลงทุนคือโอกาสในการเพิ่มพูนทรัพย์สิน เรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยง และมองหาโอกาสใหม่ๆเสมอ ในขณะที่คนจนส่วนใหญ่มักจะกลัวการลงทุน มองว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือคิดว่าต้องมีเงินเยอะๆ ถึงจะลงทุนได้ทำให้พลาดโอกาสในการเติบโตทางการเงินไปอีก และข้อสุดท้ายคือเรื่องของการแก้ปัญหา คนรวยจะมองว่าปัญหาคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง พยายามหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่คนจนมักจะจมอยู่กับปัญหา มองว่ามันเป็นอุปสรรคที่ทำให้ชีวิตลำบาก และโทษโชคชะตา ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าคุณถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ได้เงินมา 2,000 บาท คนที่มี mindset แบบคนรวย อาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในกองทุนรวมเล็กๆ น้อยๆ หรือซื้อหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนมาอ่านเพิ่มเติม แต่คนที่มี mindset แบบคนจน อาจจะนำเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือซื้อของที่อยากได้ทันที โดยไม่ได้คิดถึงอนาคต การเปลี่ยน mindset ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยการฝึกฝนและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แต่เชื่อเถอะครับว่ามันคุ้มค่า เพราะมันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองเงิน เปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ชีวิต และเปิดโอกาสให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน ลองเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายทางการเงินเล็กๆ น้อยๆ เรียนรู้เรื่องการลงทุน และมองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วคุณจะพบว่าความรวยไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความคิดของคุณต่างหากล่ะครับ จำไว้ว่าความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนได้ครับ